สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้พบกับนัทหนมนะคะ วันนี้นัทหนมค่ะจะพาทุกท่านค่ะไปชมโครงการค่ะทาวน์โฮมในจังหวัดปทุมธานีค่ะ โครงการธราดลบุรีนั่นเองค่ะ ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ เนื้อที่ สิบแปดจุดสาม ตารางวา สองห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ในเรื่องของการเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะใกล้กับถนนรังสิตนครนายกนั่นเองนะคะ และสถานที่ใกล้เคียงค่ะกับซุปเปอร์มาร์เก็ตมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ โลตัส บิ๊กซี กับสถานศึกษาค่ะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศคลองเจ็ดค่ะ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ หรือจะเป็นศูนย์ราชการนะคะ แล้วก็สวนสนุกดรีมเวิลด์นั่นเองค่ะ และสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการ ต้องบอกว่าถนนเมนของโครงการกว้างมากๆเลยค่ะ เข้าออกสะดวกและสบายมากๆเลยด้วย นอกจากนี้ค่ะ ตัวในโครงการเนี่ยยังมีโรงเรียนอนุบาลธราดลอีกด้วยนะคะ และสำหรับค่ะพื้นที่ส่วนกลางของโครงการค่ะ มีสวนสาธารณะค่ะ ให้เด็กๆมาวิ่งเล่นมาออกกำลังกายกันได้อีกด้วยนะคะ แล้วไปดูกันค่ะว่าในตัวบ้านเป็นอย่างไรบ้างตามไปเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วนะคะ กับบ้านเลขที่ สองห้าศูนย์ทับสามห้าแปด นั่นเองค่ะสำหรับบริเวณหน้าบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ และในตัวบ้านค่ะเป็นห้องโถงนะคะ ที่สามารถค่ะเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าห้องรับแขกก็ได้ค่ะ หรือสามารถค่ะวางเพิ่มเติมนะคะด้วยเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาชั้นวางทีวี ตู้โชว์ของสะสมอีกด้วยนะคะ และบริเวณชั้นหนึ่งค่ะ มีหนึ่งห้องอเนกประสงค์ค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ หรือว่าเด็กๆได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องเก็บของก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และเดินลึกเข้ามานะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ต่อเติมนะคะ ในส่วนของหลังคาและปูพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถทำเป็นห้องครัว หรือว่าเป็นพื้นที่ซักล้างได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ตามนั้นหนึ่งขึ้นไปดูบริเวณด้านบนได้เลยค่ะ ไปค่ะ และเดินขึ้นมาบริเวณชั้นสองค่ะ มีหนึ่งห้องนอนใหญ่ค่ะ กว้างเลยทีเดียวค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ด้วยเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตค่ะ หรือว่าตู้โชว์ของสะสมนะคะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีมุมเล็กๆ สามารถนั่งอ่านหนังสือได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีหน้าต่างนะคะ ที่คอยระบายอากาศ รับแสงธรรมชาติ และลมธรรมชาติได้ดีอีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านธราดลบุรี เริ่มต้นบนถนนรังสิตนครนายก บริเวณหน้าโลตัสคลองเจ็ด จากนั้นกลับรถแล้วขับไปอีก หกร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานข้ามคลอง จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับโครงการธราดลบุรีค่ะในจังหวัดปทุมธานีนะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดดูบ้านสามารถนะคะติดต่อได้สองช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะคะกับ J Asset Management หรือว่าจะเป็น YouTube Channel ค่ะกับเรื่องบ้านๆ by J Asset Management นั่นเองค่ะและสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากปรึกษาพวกเราค่ะให้คำปรึกษาฟรีและยื่นสินเชื่อฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะและแน่นอนค่ะว่าเรายังมีค่ะทรัพย์สภาพนางฟ้าอีกมากมายทั่วประเทศเลยสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะแต่วันนี้ค่ะหมดเวลาของนัดหนุ่มแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ